สวัสดีครับมาเรียกร้องกันมาเหลือเกินก็อดคอกก็อดคอก ก็จะมารีวิวจะมาผ่าเด็คแล้วกันผ่าเด็คก็อดคอก ของพี่ต้าแล้วกันนะครับ ที่ได้แชมป์มามีเปลี่ยนแปลงจากวันนั้นไหม
ไม่ครับอันนี้
ยังไม่มีใช่ไหมนี่นะครับ ใช้ TD ชุดนี้นะครับ เป็นไม่ใช่ TD เป็น S-S03 ต้าใช้กี่กล่อง ไม่นับฟอยล์ไม่นับอะไรแบบว่า
อ่า
ถ้าโฟซื้อกี่กล่อง
สองครับ
2 กล่องนะ บวกด้วย <coughs> จุกจุก
อันนี้จุก
อันเนี้ย175กล่องละ175 2กล่องก็350อันนี้จุกๆต้องซื้อ4กล่องนะครับ ต้องซื้อ4กล่องถึงจะเล่นได้นะครับ กล่องละ900 4กล่องก็3,600 หรือว่าจะ
เบา
<laughs> เบาหยองเลย หรือจะซื้อแยกเวิลด์ของพี่ก็ได้นะครับใน Shopee Lazada พี่ก็ลดราคาเหลือตอนเนี้ยช่วงพิเศษนะ เฉพาะแค่ช่วงนี้นะลดเหลือ1,900นะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาแล้วนะครับ ช่วงนี้ลดให้แบบว่า พอพี่มี เขาเรียกอะไรนะ ขายแยกนู่นนี่ได้พี่ก็ลดราคาให้เลย เพื่อจะได้น้องๆจะได้ไม่เจ็บตัว แต่ว่าเดี๋ยว พักเดียวจะขึ้นแล้วนะครับ มาเรามาลองเลยต้ามา
ๆครับผม เริ่มจาก flag
แฟกมันก็ต้องอันนี้จาก
แล้วก็ buddy
TD
ใช่ครับผม แล้วก็มีตัว buddy ด้วย เป็นตัวใหม่ครับผมไทม์รูเลอร์ตัวใหม่ นี่คือ buddy ของผม
มึงต้องเอาตัวนี้มาด้วยนะมึงได้ต้องเปิดได้ต้า
ใช่ครับ ใช่ครับไปเลย
<coughs> ขอไปครับ นี่นะครับ
แต่อยากได้ปั๊มทอง
เปิดเจอเปล่า
นะ
พี่ยังไม่มีปัญญาส่งเลย เปิดไม่หมดเฮ้ยวางไงดีวะ4 อัน หาวางนู่นเลย เมืองที่ไหวแฟกเนี่ย
ใช่
อ่ะแฟกนี้ได้จาก TD นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็นี่เป็น buddy
ตัว buddy
มา
ต่อไปเป็นอีก flag หนึ่ง
เราต้องอ่านความสามารถไหม
ต้องอ่านเหรอ flag อะ
ไม่เนี่ย buddy อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะมีตัวมันมา
งั้นยังไม่ต้อง
โอเคครับผม
ไปก่อน ทีเดียว
ก็เอาเป็นอีก flag หนึ่ง
มา
ใน deck ผมมี2 flag ครับ
โอ้ไม่ต้องรู้เรื่องแฟกน้ำปีเลยมึง ไม่ต้องบอกนะอะไรดากอน
รู้ๆกันอยู่
ต่อไป
ต่อไปครับมาที่ตัว buddy ผมใส่ไป4ครับวันนี้
ไม่ใส่ใบเลย
ตัวใหม่ไทม์รูเลอร์
อันนี้เป็นคนละ art นะครับนี่
ใช่ครับผม
มันคือตัวนี้
แต่ว่าอันนั้นจะเป็น buddy แหละ
นี่หลังกล่อง นี่ sleeve นี่คือ จับนอนเลยน่ารักชะมึง
น่ารัก เปิดมาเป็นไทม์
อุ้ย อ่านดีกว่า
ผมบอก skill สั้นๆก็ได้ว่า skill มันจะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้าพี่บอกว่าคนถามมาเยอะมากเลยว่า
ครับผม ครับ
ไอเนี่ยฟอยล์ทั้งหมดหรือเปล่าไม่ทั้งหมดนะครับ แล้วที่พี่ลดราคาเนี่ยมีคนทักเข้ามาด้วยฟอยล์หมดหรือเปล่าเห็นลดราคาแปลกใจไง ฟอยล์กี่แบบวะวันนี้17แบบเฮ้ยไม่ใช่ดิ12แบบฟอยล์12แบบไม่ฟอยล์17แบบถ้าซื้อแยกเบอร์มันจะได้แบบละ4นะครับอันนี้
ครับผมนี่
นี่ art ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละ art ในติดหรือว่าตาว่ามา skill ว่าไง
ตัวเดียวกันใช่ครับ ก็ skill มันจะคล้ายๆตัวเดิมครับผม มี skill วินโคนอสพอลาเริ่ม turn เราเนี่ย ยัดเอาการ์ดจากในหลุมเนี่ยมายัด soul มันให้เต็ม2แล้วก็ทีเนี้ย skill ตัวนี้จะไม่เหมือนตัวเดิมตรงที่ว่ามันจะเปลี่ยนจากเมื่อมันตี แล้วก็เตะการ์ด1ใบของคู่แข่งกลับใต้กองเป็นเมื่อเริ่มต้น attack phase คู่แข่งเนี่ยเอาการ์ด1ใบบนสนามคู่แข่งกลับไปใต้กองแทน
เฮ้ย
มันจะเก่ง
เหรอโหร้ายวะ
ดูเหมือนไม่เก่ง เพราะว่าอันนั้นจะได้ 2มันมี
เฮ้ย
double attack แต่ใบนี้เก็บได้ใบเดียว
เฮ้ยเก่งว่ะ
แต่ว่ามันเก็บ turn คู่แข่ง มันเลยเก่ง
โอ้ยเก็บ turn คู่แข่งอะ
ใช่
เมื่อ main phase หรือว่าอะไร
อะไรนะครับ
phase ไหน main phase หรืออะไรที่เก็บคู่แข่งอะ
ในเริ่ม Attack Phase ครับผม
attack ด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
JSK ถ้าเกิดมันจะเอาเราก็เอาตัวตีมันเก็บไปเลย
ใช่ครับผม
JSK
ตัวไหนจริงๆ เก็บไปเลย
เออต้องเอาพรเทพพรเทพ
ต่อไปครับ
ชื่ออะไรนะพรอะไรนะ
<laughs> พรเทพสุริยัน
พรเทพสุริยันมาล็อกแล้วก็ตัวนี้พี่ต้าใส่3เนี่ยมาจากชุดอะไร
ตัวนี้ก็มาจากชุดเดียวกันกับตัวเมื่อกี้ครับ ชิน BT07
ก็คือ นี่ชิน BT07 วางนี้ไปก่อนนี่ชุดนี้ทีเด็ดบอกเลยว่าทีเด็ด
การ์ด ที่เด็ดเจง
โคตรแพงฮะ นี่3ใบ
เซราลูน่าครับผมถ้า
ทำอะไรได้
flag เราถูก reversal ไปแล้วครับในเกมนี้ มันจะกลายเป็นไซส์0
คือใบเดียวก็ได้
ไซส์จะลง แล้วก็
กี่ใบกี่ใบถึงจะเป็นไซส์ศูนย์ตาม
กี่ใบก็ได้ครับ แค่มันถูก reversal ถูกพลิกไป
reversal ก็คือการพลิกออกมานะครับ
ใช่ครับผมใช่
เดี๋ยวจะบอกด้วยว่า ใบไหนควรจะพลิกก่อนนะ เดี๋ยวให้พี่ต้าบอกว่าเจออะไรควรจะอะไรพลิกอะไร
ได้ แล้วก็มี skill อีกครับ เมื่อมันตีหรือว่าเมื่อมันถูกทำลายนะครับทำลายการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง แต่ถ้าในเกมเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ แต่ถ้า flag เราเนี่ยเป็นไอตัวใหญ่ไอดีเอรูเลอร์ดราก้อนครบ4แล้วเนี่ย
คือ4 ใบแล้ว หงาย4ใบแล้วเป็นได้อะไร
ใช่ครับผมจะเปลี่ยนจากทำลายเนี่ย เป็นกลับใต้กองแทน
เออไอเตบ่นแดกเลยมึง กลับใต้กองเนี่ยกูจำได้ไอ้ตอนแมทชิงก็มีสั่งกลับใต้กองนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือเปล่าวะจำไม่ได้วะ มันเล่นด้วยชิงด้วยพี่งงไม่รู้คลิปไหนเป็นคลิปไหนแล้วเริ่มงงแล้ว
ต่อไปครับ ตัวเจ๋ง
มา
deck นี้อีกตัวหนึ่งและสามารถไปได้ในหลาย
มาเลย
ๆ deck ด้วย
โอ้ยใส่ได้หลายเด็กเลย
ใน
ไอเตก็ใส่เตสายอะไรนะ
ใช่ครับเก่งจริง
ชื่ออะไรยาวๆนะ
จู
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย
ดูเอลสติกเกอร์เทมเพสเอนฟอร์เซอร์รีรีโวบัดดี้
เออนั่นแหละ ที่โดนพี่ต้าตบไปนั่นแหละสั้นๆเอือ นี่เลย
อ่า
ใส่4ใบเลยทำอะไรได้ต้า
skill แรกครับ ทิ้งมาจากมือ heal เลือด3แล้วก็พอลาเมื่อ มันอยู่ในหลุมนะครับ เอาตัวมันกลับใต้กองเลือกการ์ดหนึ่งใบบนสนามเราทำลายการ์ดใบนั้น แล้วก็เลือกการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งแล้วก็ทำลายครับผม
ตัวนี้ไม่ฟอยล์นะมันมีฟอยล์ไหมวะตัวเนี้ย
มีครับ มีในงาน
อ๋อเหรอ
เพิ่งมา ในงานล่าสุด
ไอสุ่มของพี่มีป่าวะสุ่มในบล็อกเนี่ย
ไม่มีครับ ไม่มีไอ้นี้มันเป็นตัวจากชุดของ
ไม่มีนะ
SS
อ๋ออันนี้ชุดอะไร
Special ชุด SS ครับผมนี่
ชุดนี้เหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โคตรแรงนะตัวนี้กูบอกเลยนะใส่แม่งแทบทุกคนเลยอะ
เก่ง เก่งจริง
4ใบเลยต่อไปอะไรดี
ต่อไปนี่
ใบเดียวเองเหรอ
คนนี้ใบเดียวครับ
เฮ้ยทำไมอะ
ก็
ไหนทำอะไรได้ลองดู
มันเฉยๆครับ ถ้า flag เราอยู่ในขณะที่ reversal อยู่ก็คือ
เลี้ยวเซอร์คือหงายนะ
มันจะไม่เหมือนกับคนนี้นะ คนนี้คือเห็น reversal ในเกมนี้ คนนี้คืออยู่ในขณะที่เรา reversal มันจะมีผลตอน flag เราเป็น lost ครับ ถ้า flag เราเป็น lost คนนี้จะกลับเป็นไซส์3เพราะ flag เราไม่ถือว่าถูก
อ๋อ
reversal แต่คนเนี้ยมันบอกว่าเห็นในเกมนี้ คือเราเห็นไปแล้วใช่ใช่ครับผม
ก็ทีเดียวก็ได้เลย
แล้วก็
คือเราเห็นนี่คือคนเล่นเห็นใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือคนเล่นเห็นอะแต่เนี้ยไม่ใช่นะถ้าเปลี่ยนเป็นร้อยก็จะหายไปนะ
ใช่ ใช่ครับผม
ก็เป็นไซส์3
แล้วก็ถ้า flag เราถูก reversal 2ใบหรือมากกว่าเนี่ย monster ไทม์ดราก้อนทุกใบบนสนามเราจะบวก power 10,000
อือหือ
แล้วก็บวกอีกคีหนึ่งด้วย นี่แต่เขามาใช้ skill ล่างผมเป็น skill counter บอกว่าในระหว่างการต่อสู้ที่ดากอตของเราถูกโจมตีนะครับผม จ่าย1 gauge ถ้าจ่ายเนี่ยจบการต่อสู้นั่นแหละ
อือหือ
ตัวเจ๋งตัวเจ๋ง
โอ้โห แล้วทำไมใส่ใบเดียววะ
ก็
เอาไว้หยุดเขาได้นะ
เอาไว้จะโอเค
เฮ้ยหยุดเขาได้นะเว้ยท่า
ก็คนอื่นเก่งกว่า
เอาคนเก่งวะเอามาต่อไปเป็นไร
ก็ ทีเด็ดชุดนี้เดี๋ยวค่อยดีกว่าเอาคนนี้ก่อนร่างเก่า ร่างเก่าที่ผมบอกครับตัวนี้ชื่อเดียวกันเลยนะ เอ๊ะชื่อเดียวกันปะอ๋อโอเคคำนำหน้าไม่เหมือนกันเฉยๆแต่ชื่อเดียวกันว่าไทม์รูเลอร์ดราก้อน
ทำอะไรได้ตัวนี้
ก็เปลี่ยนจากไอคนเมื่อกี้ไอคนเมื่อกี้เก็บในเริ่ม Attack Phase คนนี้เป็นเมื่อตีแทนเมื่อมันตีเก็บ
โอเค เก็บคู่ต่อสู้
ใช่ครับผม
เวรกรรม
เก็บได้2ใบคนนี้
แต่กูว่านั้นเหนียวกว่าว่ะเก็บคู่ต่อสู้โคตรเหนียวอ่ะ
ใช่ครับ เน้นเหนียวเน้นเหนียว
นั้นเหนียวแล้วแปลงร่างเป็นตัวนี้
ใบทีเด็ดที่ผมบอกครับ
เฮ้ยเขาใส่กันกี่ใบ
ใส่ได้ใบเดียวครับติดโอมิลอดเบอร์โนวารีไวเวลบัดดี้ครับผม
ใบ เดี๋ยวแต่พี่ขาย4แพ็ค4คนเขาซื้อไป4ว่ะ พี่เดี๋ยวจะทำแยกใบขายแล้วเป็นบทซะก่อนว่ะ ไอเต้เอาไป4ใบอ่ะ
ผมเล่นอย่างเช่น
เอนเชนมันใส่ได้สี่
อ๋อเชนใส่ได้ลืมไปเว้ย
ใส่ได้เต็มเลยครับผม
ทำอะไรได้ตัวนี้
skill counter นะครับบอกว่า call มันลงมาจากมือได้โดยจ่าย call นะครับถ้า call เนี่ยทิ้งมือเราทั้งหมดเลยแล้วจนจบ turn เนี้ย monster ทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทำลาย จากการโจมตีครับผมแล้วก็พลังชีวิตเราเนี่ยจะไม่รับความเสียหายแล้วก็จากนั้นใน turn นี้และ turn ถัดไปนะครับการ์ดทุกใบบนสนามของเรานะครับไม่สามารถถูกทำลาย โอเคไม่สามารถถูกทำลายไม่ถูกนำกลับไม่ถูกนำออกจากสนามไม่ถูก rest ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้
โอ้โห
ใบกันตายสุดเหนียว
นี่ คือแบบถ้าไม่มีอะไรทำต้องใช้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
เวลาจะตายต้องใช้แล้ว
แล้ว ใส่ได้ทุก flag ยกเว้น collabo ด้วยคนนี้เก่งมาก
คนละเบอร์เถอะกูฟังแล้วกูจะเป็นลมกูเกลียดคนละโบ เช่น
เช่นอะไรมี
คนละโบเช่น เละ
ต่อไปครับ
เละนาโล นี่ครับใส่3ใบนะ
สปิก้า
นี่สปิก้านี่เอามาจากไหน
SS ครับผมชุด SS
เอาแล้วทำไมฟอยอ่ะแหน
นี่เป็นของแถมตั้นไปนี้ มันบอกคนเนี้ย call ได้แค่1ครั้งใน1 turn แล้วก็เมื่อมันลงสนามเนี่ยเปิด top 3หยิบขึ้นมือ1ถ้า flag แล้วก็ที่เหลือเอาลงหลุมแต่ถ้า flag เรา reversal เนี่ยเปลี่ยนจากลงหลุมมาเป็น charge gauge แทน
เลือกได้ไหมหรือบังคับเป็นชักเกตเลย
เลือกไม่ได้ครับบังคับ
เลือกไม่ได้นะโอเค
charge gauge ใช่
แหมถ้าเลือกได้นี่สุดตีนอะ
ต่อไปครับ ออกโต
ออกโตพุทไม่ใช่ ออกโต
ครับผมเป็น skill ใช้จากในมือเป็น
ใส่ 4ใบเลย
skill ใช้จากในมือนะครับ skill
จาก SS นะครับ
ใช่ครับผม
เช็ด SS เริ่มต้น ใครสกิดเรา รีวิวสกิดไปมัดของอันนู้น
เคาน์เตอร์ครับจ่าย1 gauge เนี่ยแล้วถ้าบนสนามเรามี monster ที่ไซส์ดั้งเดิมเป็น3หรือสูงกว่าอยู่บนสนามนะครับแล้ว monster บนสนามคู่แข่งใบหนึ่งครับผม เราสามารถทิ้งการ์ดไว้จากมือและจ่าย1 gauge ถ้าจ่าย ยกเลิกความสามารถทั้งหมดของการ์ดที่เลือกครับผมแล้วก็ถ้า flag เรา reversal ไป2ครั้งหรือมากกว่าได้จั่วหนึ่ง
คือยกเลิกความสามารถคือทำลายความสามารถเขาไปเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับผมไอ้ skill เมื่อลงสนามจะฟาร์มอะไรเงี้ยปาไปนี้ไปขัดเลยใช่ครับผมทันล้างเลย
คือ อ๋อทันใช่ไหมไอ้เหี้ย โอ้ย
ไปเลยหมด
ยกเลิกคือพูดง่ายคือให้เขาสูญเสียใช่ไหม
ใช่ครับผมให้เขาสุด
ในภาษาของบัดดี้คือยกเลิกใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
โอเคต่อไป4ใบเลยโคตรเก่งว่ะ
ใช่ครับผม นี่ตัวนี้ตัวจี๊ด deck นี้เลย แลนเก
ชุดไหนเนี่ย
แลนเกหรือลันจี้
จากชุด
ชุดชิน BT07 ครับผมตัวนี้
นี่ชุดกล่องนี้นะกล่องนี้นะไอ้ไม่มีได้เลยเหรอไม่ได้เหรอ
ไม่มีไม่ได้แล้ว ไม่มีโอ้โหตัวนี้เก่งมากจริงๆเมื่อเราจะทำการ
ไหนดูสิ
call time dragon เนี่ย จำนวน gauge ที่จ่ายใน call cost อาจจะลดลงตามลดลง1 gauge ตามจำนวน flag ที่เราพลิกไป
โอ้โห
<laughs> ก็ถ้าพลิก3ก็ลด3 ลงฟรีเล้ย
โอ ไส้ไม่แตก
ใช่แล้วก็มี skill ชื่อการสีขาว
ขอคอร์สตัวหนึ่งลดเกรดใช่ไหม
ใช่ครับผม
ตัวหนึ่งลดคอร์สดีมาก
แล้วก็การสีขาวครับผมเมื่อมีการเข้าสู่ soul monster ไทม์ดราก้อนที่ไซส์ดั้งเดิมเป็น3เนี่ย จั่วการ์ด2ใบครับผมใช้ทีละครั้ง
จั่ว2ใบด้วย
ใช่ครับผมไอ้พวกที่บอกไซส์ดั้งเดิมเนี่ยพวกนี้มันจะมีพวกลดไซส์ถูกไหมแต่ไซส์ดั้งเดิมมันก็คือ 3
คือตัวเนี้ย 3แต่โดนลดก็เหลือ0 สมมติแต่ดั้งเดิมคือเลขตรงนี้แหละดูเลขตรงนี้
0 ครับผม คือเลข ดูเลขตรงนี้ครับผมใช่
4ใบเลย
ตัวเก่งตัวเก่งใส่5ก็ได้นะตัวนี้เอาตัวนี้เป็น buddy ได้
แล้วแต่ชอบคือจะเอาอันไหนเป็น
แล้วแต่
buddy ก็ได้หมดแหละ
ใช่ครับผม
แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบนี่มันแค่เป็นแค่โครง
โซนี่ครับผมเป็น skill counter ครับ
ใส่3ใบนะครับชุดไหนเนี่ยตา
ใช้ได้ ชุดชิน BT07 ครับผม
ชิมที่07นะ
ใช้ได้ในระหว่างการโจมตีใน turn คู่แข่งนะครับถ้า flag ของเราถูก reversal ไปนะครับ call การ์ดเนี่ยลงมาบนสนามแล้วก็ย้ายเป้าโจมตีมาที่การ์ดใบนี้แทน
อืม
แล้วก็เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายใน
คือแล้วไงต่อ
turn คู่แข่งนะครับผมถ้า flag เราถูก reversal ไปแล้ว2ครั้งเนี่ย ในเกมนี้นะครับผมได้จั่วหนึ่ง ได้จั่วคืนด้วย
พี่ลืมบอกไปนะครับชื่อชุดจะดูตรงมุมซ้ายล่างนี้นะครับ
ชิน BT
ในชิน BT07 นี่เลย
ต่อไป
ต่อไปมา
ใบนี้โอเค
หวังว่าคงไม่มีใครโดน
จัดว่า <laughs> จัดว่าโอเคใบนี้
เอาโอเคใบเดียวนี่ชุดไหน
นี่ ชุดชิน BT07 ครับผม
07ว่ามา
เลือกการ์ดบนเลือกการ์ดจากในช่อง drop คู่แข่งไม่เกิน3ใบนะครับสามารถจ่าย1 gauge ถ้าจ่ายเอาการ์ดทั้งหมดไปวางไว้ใต้กองการ์ดคู่แข่งแล้วเราได้แล้วก็ถ้า flag เราถูก reversal ไปแล้ว2ครั้งมากกว่าได้จั่วหนึ่ง
จั่วตลอดกูเบื่อจริง
ใบนี้เป็นไว้
โหจั่วเต็มมือเลยอะ
เก็บของเล่นเขาในหลุม
โอ้โห เตเป็นไงเห็นแล้วฟังแล้วเป็นไงเตต่อไป
ต่อไปเป็นเวทมนต์ฟาร์ม
<laughs> เวทมนต์ใส่4ใบเลยชุดลายว่ามาเลยต้า
เวทฟาร์มชุดชิน BT07 ครับผม
ดูรูปก่อน
ใบนี้ใช้ได้นะครับถ้าเรามีไทม์ดราก้อนอยู่บนสนามนะครับ skill ครับเปิดรอบ3เอาขึ้นมือ1ที่เหลือเข้า gauge แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยถ้า flag เราถูก reversal ไป2ครั้งมากกว่าเราได้ heal เลือด2ด้วย ใช้ได้ทีละครั้ง
เดือนละครั้งอ๋อพี่ลืมบอกไปว่าไอ้ที่ไม่ฟอยเนี่ย มันอาจจะหาฟอยได้จากการสุ่มในนี้นะครับซึ่งเปิดบล็อกมาเนี่ยพี่รีวิวไปแล้วเปิดบล็อกมาจะเป็นซองใสๆที่ใส่การ์ดที่ตัวไม่ฟอยเป็นฟอย4ใบ
ใช่
เฮ้ยมันมีกี่แบบวะบอล มา
โอเคครับไปต่อไปเป็นยังอยู่ในชุดเวทฟาร์มอยู่
มัน ไอบอล มัน action บอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันรู้แค่ตะโกนมามันไม่ยอมตะโกนตอบมา
เวทฟาร์มนะ
ต่อไปชุดนี้นะครับ
ไล่ได้ถ้ามีไทม์ดราก้อนอยู่บนสนามเหมือนกันชิน BT07
ชุด นี่ดูชื่อชุดครับชิน BT07 ว่ามา
จันเกตจั่ว2ถ้า flag reversal ไป3ครั้งมากกว่าได้จั่วอีก1ครับผมใช้ทีละครั้งก็เป็นจั่ว 3ใช่ก็ได้กลายเป็นการ์ดจั่ว3
4 ใบเลย เฮ้ยมันเยอะแบบจังวะ
ต่อไปครับเป็นเวทฟาร์มเหมือนกัน
3ใบ
เวทฟาร์มเยอะ
ชุดไหน
ชุด SS ครับผม
ชุดเก่านะครับชุดเริ่มต้นชุด SS พร้อมเล่น
SS ใช่ จ่าย1เลือดคอนะครับจั่ว1แล้วถ้า flag reversal ไป2ครั้งมากกว่าได้จั่วอีก1ได้ได้ทีละครั้งครับผม
นี่ครับ3ใบแสดงว่าเราขาดชุดใดไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยต้า ต้องใช้ทั้ง 2ชุดเลยใช่ไหม
ครับ ครับผมครับผม
ขาดเธอแล้วขาดใจ
ต่อไปใบนี้ใบเจ๋ง
ถ้าเกิดซื้อกล่องนี้กล่องเดียว4กล่องเล่นได้ไหม
ผมว่าเล่นได้
ไป
ถ้าอยากจะเอามาเล่นเล่นได้เอาแต่ไม่มี flag
ไม่มีแฟก ต้องไปหาแฟกสมมติมีแฟกเล่นได้ไหมได้พอได้นะ
ได้ครับได้ได้ได้
แต่ว่าแหมซื้อไอ้นี่ 3,600 4 กล่องหรือว่า
<laughs> เออ
แยกเวอร์ 1,900 ถึง 2,700 ซื้อไอ้นี่นิดเดียวเก่งก็เยอะ
ซื้อนี่ไปเถอะ <laughs> ซื้อไปเถอะ
มา
นี่ครับผมใบนี้ใบเก่ง
นี่เลย2 ใบ ชุดอะไรเนี่ย
ชุด SS ครับผมใบนี้
ชุดเก่านะครับ
ชาร์จ1 gauge แล้วก็เอาการ์ดที่เป็นทั้งดากอนและไทม์ดากอนในการ์ดเดียวในใบเดียวกันเนี่ยขึ้นมือครับผมที่ติดเผ่าเนี่ย ใช้ได้ทีละครั้ง
หนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะ2ใบ นี่การ์ดที่เยอะเงี้ยต้ากี่ใบนะประมาณ60หรอ
ครับผม
ย้ำนะครับ
เกือบ60
ย้ำนะนี่เป็นโครงนะใครอยากได้อะไรยังไงก็ไปแก้เอานะครับนี่พี่มีตัวอย่างให้ดูแล้ว
นี่
เนี่ยอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยไทม์ดราก้อนต้องไม่ฟอยล์นะครับ
จาก
เดี๋ยวบอกอุ้ยพี่พงษ์ทำไมตัวนี้มันฟอยล์คือ พี่ตาเขาซื้อไป4กล่องอย่างที่บอกอ่ะ1กล่องได้สุ่มตัวที่ไม่ฟอยล์จะเป็นฟอยล์4ใบ แล้วพี่ตาก็ดันได้ตัวนี้นี่
ใช่ครับผม
อ่ะ
ใบนี้เป็นเวทเซต
ใส่2ใบว่าไง
ใบนี้เป็นเวทเซตนะครับไทม์ดราก้อนทุกใบบนสนามแล้วเนี่ยไม่ถูกยกเลิกความสามารถจากการ์ดของคู่แข่งครับผมแล้วก็เมื่อการ์ดของคู่แข่งเนี่ยถูกนำกลับขึ้นมือหรือว่าถูกนำกลับก็ครองการ์ดโดยความสามารถของการ์ดเรานะครับชาร์จ 1.1 ใช้ได้ทีละครั้งครับผมแล้วก็ใบนี้เซตได้ใบเดียว
พี่รีวิวไปแล้วนะว่าใบไหนทำแล้วอ่านให้ฟังเลยเลือกอ่านให้ฟังเลยพร้อมด้วยโดยละเอียด
ใช่ ใบนี้ใบเดียวครับผมยังอยู่ในเซตการ์ดฟาร์ม
ใบเดียว ไอ้นี่มันแถมตั้นเอาไม่ใช่ตัวนี้อยู่ในกล่องแต่ถ้าตัวแถมตั้นเนี่ยพี่มีขายนะเป็นฟลอยนี่
ใช่ เอา monster ไทม์ดราก้อนไม่เกิน1ใบจากในช่อง drop เนี่ยขึ้นมือจากนั้นถ้าในเกมนี้ถ้า flag เราถูก reversal ไปแล้ว2ครั้งนะครับชาร์จ2ถ้า reversal ไป3ครั้งมากกว่าได้ heal 3ใช้ทีละครั้ง
เฮ้ยใส่เกินใบก็ได้นะตัวเนี้ย
ได้แล้วแต่ครับผม
แล้วแต่ชอบนะ โอ้โหบางคนซื้อพี่ไป4ใบเลยไม่ใส่ เป็นฟอย
หมดจากการ์ดฟาร์มกลายเป็นการ์ดตัดเกมต่อ
มาตัดเกมในตัวแสบ4ใบชุดลายตา
ชุดชิน BT07 ใบนี้เก่งมาก
07 นี่
ใบนี้นะครับไล่ได้ ในระหว่าง Attack Phase ของคู่แข่งนะครับแล้วก็ถ้า flag ของเราถูก
โอ้
reversal อยู่นะครับผมเคาน์เตอร์เนี่ยมี2 skill ให้เลือกใช้ครับ skill แรกคือถ้าคู่แข่งทำการโจมตี3ครั้งมากกว่าใน turn นี้นะครับจบ phase นี้เลยตัด phase แล้วก็ถ้า flag เราเป็นไอตัวใหญ่ สามารถจ่าย2 gauge ถ้าจ่ายจบ turn นี้เลย
เราควรจะใช้ตอนไหนดี ตอนเขาตีมา1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งหรือใช้ก่อนเลย
ครับ ต้องใช้ครั้งที่3ครับเพราะว่าถ้าใช้ในครั้งที่1ครั้งที่2มันจะไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น
อ๋อต้องใช้ครั้งที่ 3
ใช่ใช่ใช้ครั้งที่3
เราต้องเลือกใช้ที่เชน2นะครับ
ครับผม
ถ้าจะแบบว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเวทมนต์นะครับ
แล้วเดี๋ยวจะมีคนสงสัยว่าใบนี้มันไม่มียกเลิกการโจมตีถ้าเราตัด phase ไปตอนตีครั้งที่3เนี่ยเราจะรับ damage ด้วยไหม
รับสิครับ
ไม่รับ
ไอ้จริงดิ
ใช่ครับผมมันจะข้าม phase หลังจากนั้นไปหมดเลยใช่เพราะมันตัดตั้งแต่ตรงนั้นเลยมันจะไม่
ฮะ
ไม่เข้าสู่ช่วงคำนวณ
เอ้า
damage มันจะตัดทิ้งไปเลย
อ๋อเหรอจริงเดียวชัวร์ป่ะเนี่ยตา
ใช่ครับผม ชัวร์ครับชัวร์ชัวร์
เอาตัวลง damage ที่3ไม่โดนเหรอ
ใช่ครับผมเพราะระหว่างตีเนี่ยมันยังไม่คำนวณ
โอ้
damage กันมันคำนวณ damage หลังจากนั้นแต่อันนี้มันตัดในระหว่างการโจมตีเลย
อ๋อ เชเคล ทุกตัวแล้วที่บอกแบบเนี้ย
ใช่ครับ
การ์ดทุกตัว
ใช่ครับผมใช่ใช่
อ๋อพี่ก็เข้าใจผิดมาเนี่ย ตายละเข้าใจผิดมาเรื่อย ชอบเข้าใจผิด
ต่อไป เพริโอ
มา
ใบที่สามใบ
3ใบ
อืม
นี่ได้ฟอยล์มาด้วยก็คืออย่างที่บอกนะเดี๋ยวฟอยล์มันอ่านยาก
น่า
ตาบอกผมจะเอาฟอยล์พี่ผมอยากโชว์
<laughs>
มันส่งมาได้เว้ย การ์ดที่ขายแยก world นี่ไม่ใช่เอาการ์ดสุ่มให้นะครับการ์ดสุ่มขายต่างหากนะครับขึ้นชื่อบอกแล้วว่าสุ่ม
มันใบนี้ไม่สุ่ม ใบนี้ไม่ใช่ใบสุ่ม
ไม่เนี่ยใบเนี้ย
อ๋อไม่สุ่มไม่สุ่ม
เอามาจากไหนวะ
แข่ง
เอาจริงดิ
ใช่ครับผมไปแข่งที่ร้านพี่พงษ์นี่แหละ
อ๋องั้นเข้าใจผิดขอโทษเอาใหม่ พี่แจกครับพี่แจกแต่ต้องแข่งนะครับ
<laughs> ใช่ต้องแข่ง
ถ้าอยากจะซื้อก็ต้องไปซื้อกับคนแข่งพี่
อ่า
การ์ด promo ทางร้านขายไม่ได้ครับพี่ย้ำนะครับ เด็กๆที่เห็นทางร้านขายการ์ด promo ต่างๆเนี่ย ทางบริษัทเขาห้ามขายนะครับแต่บางทีทางร้านเขาอาจจะซื้อทางเด็กกลับไปพี่ก็ไม่รู้แต่พี่เพื่อตัดปัญหาพี่จะไม่ซื้อเด็กไม่อะไรทั้งสิ้นแล้วมาขายเดี๋ยวมันจะมีข้าวคอรหา
อ่าครับผม
มา
คอร์สของมันคือถอด soul จาก monster หนึ่งใบบนสนามแล้วและจ่ายหนึ่ง gauge นะครับ เคาน์เตอร์นะครับเลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกินจำนวน flag ของเราที่ถูก reversal ไปในเกมนี้นะครับ rest การ์ดเหล่านั้นครับแล้วก็จนจบเลยเนี้ยการ์ดที่เลือกไม่สามารถ stand ได้ ใช่เอาแต่ผมต้องอธิบายแต่
ว่าไง
มันจะยาวหรือเปล่านะโอเค
ไม่เป็นไรยาวยาวได้
มา ผมจะอธิบายว่าใบเนี้ยถ้าสมมุติเราเลือกการ์ดที่ไม่สามารถถูก rest ไปได้เนี่ย
อ้าว
เทคข้างหลังจะไม่เกิดครับผมก็คือถ้าสมมุติเป็นการ์ดที่กัน rest เนี่ยเทคข้างหลังมันก็จะไม่เกิดก็คือ
ก็คือลุกได้
ลุกได้ปกติเพราะว่าการ์ดที่ถูก rest เนี่ย มันจะไม่ถูกเลือกเพราะว่ามันโดน rest ไม่ได้
เราเลือกไม่ได้แต่แรก
ใช่ครับผม
เราก็เลยไปสั่งมันต่อว่าห้ามลุกไม่ได้
ใช่เพราะตรงข้างหลังเนี่ยเขาบอกชัดเจนว่าการ์ดที่เลือกไม่สามารถ stand ได้แต่เราเลือกไม่ได้
การที่เลือกไม่ได้ก็ต้อง
ถูกต้องก็อด
สมมติเราเล่นแล้วเราไปเลือกเฮ้ยเอาไอ้เนี่ยแต่ตัวนี้มันมี resist หรือว่าอะไรสักอย่างห้ามเลือกเนี่ยเราต้องเลือกเป้าหมายใหม่ไหม
อะไรนะครับ ขอใหม่อีกรอบ
เหงื่อ ถ้าเกิดมันบอกว่าตัวเนี้ย ไม่สามารถถูกเลือกได้อย่างเงี้ย
อ่า
คู่ต่อสู้จิ้มปุ๊บต้องให้คู่ต่อสู้จิ้มใหม่หรือว่าว่าวไปเลยวะ บัดดี้เนี่ย
จิ้มไม่ได้เลยครับมันจะถือว่าจิ้มไม่ได้เลย
ก็คือจิ้มพี่ไม่รู้ไงพี่จิ้มปุ๊บเขาบอกอ๋อไม่ได้ครับต้องจิ้มตัวใหม่
อ๋อ ไม่ได้ก็ต้องไปตัวใหม่
โอเคไม่ได้จิ้มแล้วสลายไปนะครับ
ใช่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  ใช่เพราะมันเลือกไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะการ์ดบางการ์ดเนี่ยจิ้มแล้วสลายไปถือว่าจิ้มใหม่ไม่ได้แล้วแต่บางการ์ดแล้วแต่บางการ์ด
<laughs> ใช่ใช่ครับผมก็ประมาณนี้ครับเทคมัน
หมดยางมา
ครับผม
โอ้เยอะว่ะต้า
ต่อไปครับ ใบนี้ทีเด็ด
ชุดอะไรเนี่ย
การ์ดตัดเกมสุดเก่งชิน SS 03
อ๋อเป็นการ์ดเริ่มต้นอะ
ใบนี้
ว่าไงสาย3ใบเลย
ไล่ได้ถ้ามีไทม์ดราก้อนอยู่บนสนามครับจ่ายหนึ่งเลือดครับผมมี2
มีอยู่แล้ว
skill ให้เลือกใช้ครับ skill แรกคือเอาการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบไปไว้ใต้กองครับผมแล้วก็อีก skill คือเอา soul ทั้งหมดของการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบกลับกองแล้วสับกองครับผม
โอ้นี่แหละนี่แหละ
ทีเด็ด
ชื่ออะไรนะกูลืมอีกแล้ว
อะไรครับ
ลอสเวอร์ชื่ออะไรนะที่
ซอีซอี
โดน ซื้ออีมึงซื้ออีมาไอ้ตั้งสูงๆที่บอกทุกอย่างมันรวมกันตัวนี้ค่าซื้ออีได้นะครับบอกเลย
<laughs> ครับผม อีกอย่างคือค่าแลกได้
ค่าแรกยังไงวะอ๋อ
เอาผู้เล่นมือใหม่กลับกองไปที่อยู่ในโซ
เอา ไอโซยโนวิดสุดตีเลยนะ
<laughs> ใช่ครับผมเอากลับไป
เออมึงมา
มาเถอะครับ
มาแต่แบนมันเถอะ ติดไปแล้วไม่เป็นไรดีแล้วสมหน้าแต่ไม่เป็นไรครับแล็กแม่งเหมือนแมงสาบ
<laughs> อ่า
วันที่26นะบัดดี้ไฟเนี่ยแล็กแม่งออกอีกตัวเสริม
แลกออกอีกนะ
แต่น่าจะเสริมตัวเก่าเปล่าวะ
ใช่ครับเป็นสายเก่าเอาไปเลย
เสริมอีกเหรอไอเต้มีความคิดว่าไงแล็กเสริมเนี่ย
<laughs>
ตัดเวท12ใบผมไม่พูดมากครับ
ผม
มีตัดเวทไหมคราวนี้
<laughs>
คุณว่ามีใช่ไหม
ใช่ครับผมมีแล้วผม spoil สั้นๆนิดนึงนะ
ว่ามา
มันมีลอสครับ
อ๋
<laughs> แลกมีลอส
อ แล็กมีลอสของแล็กนะครับก็คือ อย่างเงี้ยเรียกลอส
เราอย่าเอาล็อตเราไปเอาเปรียบกับ
ของการ์ดใช่ไหมแต่แล็กมันมีไม่ใช่ลอสแต่เหมือนกับเอาลอสวางไว้ข้างๆอ่ะ
ใช่ครับผม Biolab Dungeon นะ
ไบโอแลบนะครับใครที่เคยเล่นแล็กก็รู้
เจอกัน
พี่เกิดไม่ทันพี่เล่นไม่รู้เรื่อง
อุ้ย
อันนี้ใส่ใบเดียว
ใบเดียวครับผม
ทางเลื
จ่าย1 gauge ครับเป็น
อกจำได้
skill counter ครับผม ใน turn เนี้ยความเสียหายครั้งต่อไปที่เราได้รับเนี่ยลดลงเป็น0แล้วก็ อีก skill คือเอาการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบที่ถูกหยุดเวลาไปไว้ใต้กองครับผมส่วนใหญ่เขามาใช้ skill บนกันที่ผมคิดนะคือมากัน อะไรที่มันแรงๆ
คือให้มันเหนียวๆไว้ก่อนรอลูกพี่ใหญ่มา
ใจเราได้ใช่ใช่ ใช่ครับผม
หมดยัง
อีกใบครับใบสุดท้ายละไอ้
ใบสุดท้าย
ใบนี้ใบใช้น้อยแต่ว่าก็ใช้บ้างนะ
เฮ้ยทำไมฟอยล์เนี่ย มันสุ่มได้หรือว่าอะไรวะตา
สุ่มได้ครับสุ่มได้
พี่จำได้มันไม่ฟอยล์ใช่ไหม
ใช่ใช่ cost คือจ่าย1 gauge จ่าย1เลือดครับ counter stand การ์ดทุกใบบนสนามของเราไม่เกินจำนวน flag ของเราที่ถูก reversal ไปในเกมนี้นะครับ แล้วก็ จากนั้นเนี่ยไทม์ดราก้อนทุกใบบนสนามเราเนี่ยตีใน final phase ได้ ใช้ได้ turn ละครั้ง
ตีไปเฟส แม่งเหมือนเลยนะเจมโคนนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเรือรบเป็นเจมโคน
เจมโคนครับเจมโคน
เอาละครับนี่นะครับ นี่เลย4กล่อง แล้วก็ตัวนี้2กล่องหรือจะซื้อตัวนี้2กล่องหรือพี่มีแบบไม่สุ่มด้วยนะคือซื้อแบบไม่สุ่มก็จะถูกหน่อยถ้าเกิดสุ่มเนี่ยมันจะมีฟอยล์สุ่ม1ใบ
ใช่ ใบนี้แล้วก็มีอันนี้ด้วยใช่ไหม เฮ้ยเหลือนี้หน้ากล่องผมจำไม่ได้
ไม่หน้ากล่องหน้ากล่อง
อ๋อโอเคโอเค
สุ่มเนี่ยมีแต่แฟกอย่างเดียวที่เป็นฟอยล์
มีแต่ฟอง
ถ้าใครไม่ซีเรียสไม่อยากได้สุ่มเราขายเท่าไหร่นะบอลจาก175แล้วเหลือเท่าไหร่ไม่สุ่มอ่ะ จำไม่ได้พูดมาเลยว่า บายเปิดช่วงคุยอยู่เนี่ย น่าจะ135 145ลองดูที่บอลด่วนๆแล้วก็อันนี้นะครับ ย้ำนะครับ แยกเวิลด์ไม่ได้ฟอยล์ทั้งหมดนะครับ
อ่า
มันเที่ยวนี้มัน ฟอยล์แค่12แบบนะครับ
ใช่
เอาละวันนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ต้า
ครับผม
ย้ำนะครับที่เป็นโครงนะพุทธโกนมาเลย อันนี้ไม่สุ่ม140นะครับเราก็จะได้ครบถ้วนเว้นไม่มีสุ่มนั่นเองแล้วค่อยไปซื้อสุ่มพี่ไปซื้อฟอยล์พี่ต่างหากก็ได้แล้วแต่เอาละครับขอบคุณพี่ต้านะครับ
ครับ
วันนี้ก็ลาครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมีทั้ง
แวนแมว
แวนแมวของบัดดี้แวนการ์ดแล้วก็มี
อะไรครับ
โจรอะไรนะมหาโจร
อะไรนะ โจอ๋อจอมโจรโจร
มหาโจร
มายาดาโก
มหาเทพจอมโจรมายาดาโกกูใส่เข้าไปเองมหาเทพ
แล้วก็เทพไฟฟ้าไหม
แล้วมีเทพไฟฟ้าเยอะเดี๋ยวพี่ต้าจัดมาเยอะ
อ๋อ น้อย
ไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวทยอยลงแต่ละวันนะ
สวัสดีครับ ครับผม